มากินแกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกเด้อ แนวกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ย หากินยากแล้วเด้อ มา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 กินนำกันบาดเนี่ย หาข้าวหาน้ำมากินนำกันบาดเนี่ยพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกพี่น้อง บ่ได้กินง่ายๆเด้อ บาดเนี่ย กองข้าวน้อยพี่น้อง บ่น้อยเด้อเนี่ยข้าวเนี่ย มา มาเนี่ยพี่น้อง โอ้ย พูดข้าวก็ได้ โอ้ เอา อืมให้พี่น้องนี่เห็นห่อข้าวห่อน้ำนำ ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง อืม ตอนเห็ดปวกพี่น้อง อืม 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 กระเจี๊ยบเขียวพี่น้อง มีประโยชน์หลาย โอ้ย ข้าวก็ฮ้อน แนวกินก็ฮ้อน <laughs> มันก็แซ่บถืกกันโพดแหล้ว เอาคำนี้แซ่บๆเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เบิ่งคลิปพ่อใหญ่ยาจนจบ ขอขอบพระคุณครับ